น้องแอลลี่และครอบครัวค่ะ น่ารักสมวัยค่ะ ต้องบอกว่าสำหรับน้องแอลลี่ลูกสาวสุดที่รักของคุณพ่ออ่ำอมรินทร์และแม่จอยอัจฉริยา ที่นับวันเนี่ยยิ่งโตและก็ฉายแววความสวยออกมาเรื่อยๆ จนได้เข้าวงการอย่างเต็มตัวค่ะ ก่อนหน้านี้น้องแอลลี่นิติพลเองเนี่ยเคยมีผลงานในแวดวงบันเทิงให้เราคุ้นหน้าคุ้นตาและติดตามกัน และต้องบอกกันเลยนะคะ ถึงแม้ว่าคุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ก็ยังคงดูแลน้อง แบบไม่มีขาดตกบกพร่องกันเลย ระยะเวลาหนึ่งปีที่น้องแอลลี่หายไป หนึ่งปีกับการฝึกฝนที่เกาหลี ความทุ่มเทและหนึ่งปีกับความฝันที่กำลังเป็นจริง โดยไม่นานมานี้ทางด้านแม่จอยเอง และก็ลูกสาวได้ควงกันไปออกรายการคุยแซ่บโชว์ค่ะ คุณแม่ก็เล่าให้ฟังว่าน้องแอลลี่เองเนี่ยถึงกับปล่อยโฮเลย ตอนนี้จอยเองมีเรื่องค้างคาอึดอัดก็คือจอยเนี่ยต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่เกิดมาจนตอนนี้จอยไม่ได้เลิกแบบตอบคำถามเดิมๆเลยนะ จริงๆจอยตอบได้แต่จอยเกรงใจคนดูคือคำตอบของจอยเนี่ยมันเหมือนเดิม มันก็คือเป็นเรื่องเดิม คนเขาก็รู้แล้วแหละ เรื่องมันผ่านมานานต่างคนต่างเดินไปทำหน้าที่ตัวเอง จากภาพที่คนเห็นคงงงว่าทำไมเห็นเราที่งานบวชประเด็นคือจอยเนี่ยก็คือเราเลิกกันเพราะว่าด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้สถานภาพมันเปลี่ยนไป แต่ว่าจอยไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียดพี่อ่ำเลย และพี่อ่ำเขาก็พูดกับแอลลี่และจอยตลอดว่าเราสามคน ยังไงก็คือครอบครัวเราจะเป็นห่วงกัน มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน ยังไงความเป็นพ่อความเป็นลูกเนี่ยมันตัดกันไม่ขาด แล้วมันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะพูดถึงพ่อของลูกในทางไม่ดี ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่ทางด้านของแม่จอยและก็น้องแอลลี่ได้ออกมาเปิดเผยให้ได้ฟังกันค่ะ และน้องแอลลี่เองเนี่ยก็ยอมรับว่า คือเวลามีคนมาถามเรื่องคุณพ่อคุณแม่มันก็อึดอัดเหมือนกันนะ เพราะหนูเองก็เหมือนมีคนถามหลายครั้ง ก็พูดเรื่องเดิมๆซ้ำๆ ต้องเล่าว่าตอนแรกที่ข่าวถามเนี่ยเราก็ร้องไห้กับแม่จอยเลยนะ แม่ต้องบอกเลยนะคะ กว่าจะผ่านมรสุมต่างๆมาแบบนี้ได้ไม่ใช่ง่ายๆเลยล่ะค่ะ